รู้จักทุกขลาภไหมครับ <laughs> มันคือโชคโชคดีที่เราไม่ได้อยากได้แล้วก็ยังมาสร้างภาระให้เราอีก ทุกขลาภในวันนี้ก็คือเจ้า ต้นมะเขือเปราะสองต้นตรงนี้นะครับมันงอกขึ้นมาเพราะว่าผมเอามะเขือเปราะที่สุกแล้วมันสุกจนเหลืองเลยอะเอาไปทำปุ๋ยราคาเนี้ยพอมันเป็นปุ๋ยแล้วมันก็ยังเป็นอยู่ครับพอมาเอาปุ๋ยมาโรยตามดินมันก็งอกขึ้นมาผมก็เลยคัดเอาแต่ต้นที่แข็งแรงเก็บไว้มันก็เหลือสองต้นนี่จริงๆมันมีอีกต้นหนึ่งนะแต่ต้นอีกต้นหนึ่งนี่มันยังไม่โตเพราะว่าไอ้สองต้นนี่มันโตบังแสงมันทำให้มันไม่โตราคาเนี้ยพอมาถึงหน้าฝนเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> นี่คือมันโดนฝนจนมันงอพอมันงอไปวันแรกวันที่สองฝนมาอีกแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นหลังคาซึ่งน้ำลงพอดีพอน้ำจากหลังคาลงมาโดนต้นที่มันงออยู่แล้วมันก็เลยหักอย่างที่เห็นเนี่ยผมก็เลยต้องมาตัดทิ้งซึ่งถ้าตัดโยนทิ้งขยะไปเลยมันก็ก็โอเคนะแป๊บเดียวใช่ไหมแต่เนี้ยผมว่าจะตัดทำปุ๋ยก็เลยซวยจริงๆ <laughs> แต่ว่าไม่ตัดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยพอต้นมันล้มอย่างเงี้ยแล้วมันก็อ่อนแอนะครับเพราะว่าใบมันจะไม่ค่อยโดนแดดพวกมดเพี้ยอะไรพวกนี้มันก็จะมากันก็ต้องรีบกำจัดทิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นทุกขลาภที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็จริงๆไม่ได้มีแค่ต้นมะเขือเปราะที่ล้มอย่างเดียวนะจะมีต้นปอเทืองอะไรเนี่ยล้มระเนระนาดเลยตอนแรกเขามีคนบอกผมแล้วว่ามันไม่ควรปลูกหน้าฝนแต่ผมก็ไม่ได้คิดถึงไงว่าปลูกหน้าฝนมันเป็นไงวะ <laughs> ก็เลยลองปลูกดูปรากฏว่ามันก็ล้มหมดเลยส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวก็ต้อง ตัดทิ้งหมดแล้วเนาะ นะ ได้กินสองลูกไง <laughs>